และอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันที่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยทางเทศบาลนครสงขลาได้จัดเต็มค่ะกับคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง และปาร์ตี้โฟม รวมถึงการแสดงควงกระบองไฟ และบูธจำหน่ายสินค้าเพื่อจะหวังกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวค่ะ โดยบรรยากาศที่ลานดนตรีหาดชลาทัศน์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดโครงการสงขลามหาสนุก สงขลาเฟสติวัล กิจกรรมวันสงกรานต์ Amazing Spread สงกรานต์เฟสติวัล จัดโดยเทศบาลนครสงขลา จัดขึ้นนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ให้ชาวต่างชาติได้รู้จักประเพณีอันดีงามของไทย และฟื้นฟูเศรษฐกิจในเขตเทศบาลนครสงขลาและจังหวัดสงขลา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภรัตน์พินสุวรรณรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ
ทั้งนี้ครับก็เพื่อเป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมงานภายในจังหวัดสงขลาเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวและยกระดับการท่องเที่ยวในพื้นที่สู่การท่องเที่ยวระดับประเทศ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้ให้กับประชาชนในจังหวัดสงขลา รวมทั้งสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองสงขลาและจังหวัดสงขลา กิจกรรมในงานมีบูธจำหน่ายสินค้า การแสดงดนตรี การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินสงกรานต์รังสรรค์ และการแสดงควงกระบองไฟ รวมถึงปาร์ตี้โฟม โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ